สวัสดีทุกคนเราก็มาพาลูกเราเดินอีกแล้วเนาะวันนี้อ้าวล้ม ลุกขึ้น ลูกเรา หลังจากที่รถชนแล้วก็ต้องใช้รถเข็นเดินนะ ตอนนี้เขาก็เดินได้แล้วแต่ว่านี่ เดินแบบไม่ค่อยสามัคคีกันนะ เดินแบบขาหนึ่งไปอีก ขามันตุปะตุเป๋อะ โอเค ลูกเราเอาทำไมอะ เดินแบบดูนะ เดินแบบแปลกๆนะ เพราะว่าสันหลังหลุดนะทุกคน ยังดีนะที่กลับมาเดินได้ เดินได้แบบเหมือน เพิ่งหัดเดินใหม่ๆ นี่เลย ตัวนั้นก็โดนรถชนเหมือนกัน ว่าโดนรถชนแบบนี่นะ ขาเล็บโยเล็บโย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  โบ รถชนมัน เกินมาทางนี้สิ มาทางนี้ลงมาเนี่ย เดี๋ยว แล้วลงมา โอ้ยทำไมทำงั้นลูกโอ้ยตายแล้ว โอ้ย ชอบจังเลยน้ำเนี่ยแล้วดูมันทำนี่น่ะ ตายเลยอย่างเงี้ย